You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมนำบทความมาจาก medium dot com ครับ เกี่ยวกับนิสัยเล็กๆ และเรียบง่าย แต่ที่สำคัญถ้าคุณสามารถทำได้ดีอย่างสม่ำเสมอ มันจะมีบางอย่างมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับ ten extremely simple habits to get one percent better every day สิบ นิสัยเล็กๆ ที่เรียบง่าย และคุณต้องทำให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หากให้ผมพูดความจริงครับ หนึ่งในแก่นความเป็นจริงของทุกความสำเร็จ เกิดจากการพัฒนาเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อเลยว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ย มันเกิดจากการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การลงแรงและลงเวลาเพียงชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอนครับ ทุกความสำเร็จที่พวกเรากำลังครอบครองอยู่ ล้วนเกิดจากการตัดสินใจทำในสิ่งเล็กๆ แต่ไม่หยุดที่จะทำ ผมเชื่อเลยว่าในช่วงชีวิตเรามันจะมีการตัดสินใจหนึ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เรากำลังผ่อนคลายอยู่ และถ้าในตอนนั้นเนี่ยมันมีไอเดียบางอย่างเกิดขึ้น ผมขอยกตัวอย่างในช่วงเวลาที่ผมได้เริ่มทำ podcast ในคลิปแรกครับ ในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไร แต่อยู่ดีๆครับผมก็คิดว่าในขณะที่ผมเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็ชอบฟัง podcast มาตั้งแต่ช่วงม.ต้นเลยก็ว่าได้ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมผมไม่ลองทำบ้าง ผมเป็นคนที่พูดในเรื่องที่มีสาระเนี่ยเก่งมาก แต่ผมเป็นคนที่พูดเรื่องไร้สาระไม่ค่อยเก่ง ผมก็เลยลองทำครับ ตอนทำแรกๆเนี่ย งงครับ งงมาก ทำแล้วพูดออกมาเนี่ยไม่ได้ใจความเลยพูดวกไปวนมา แต่พอผมทำไปเรื่อยๆครับ มันมีบางอย่างเกิดขึ้น มันมีการพัฒนาการเกิดขึ้นโดยที่ผมไม่รู้ตัวครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนที่มันเริ่มต้นของความสำเร็จของผมจริงๆเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่ผมตัดสินใจที่จะลงมือทำคลิปแรก เป็นการตัดสินใจเล็กๆที่ผมไม่คาดถึงเลยว่ามันจะพาให้ผมมาถึงจุดจุดนี้ครับ ผมเลยเชื่อเลยว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ หนึ่งปีผ่านไปเราจะเก่งขึ้น สามสิบแปด เท่า นี่คือประโยคที่ผมชอบมากๆครับจากหนังสือ Atomic Habits เพราะในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถเก่งที่สุดในเรื่องนั้นภายในวันเดียวอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเชื่อว่าความสำเร็จจะต้องดึงดูดให้คุณเข้าไปหาแน่นอน ซึ่งในวันนี้ครับเราก็มาดูกันว่ามีพฤติกรรมเล็กๆอะไรบ้างล่ะที่คุณสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร ตอนที่ผมอยู่ในช่วงม.ปลายเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป้าหมายชีวิตของผมคืออะไร แต่ก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่ผมอยากจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำแล้วมันได้อะไร แต่ผมรู้สึกว่ามันมีวินัยในตัวเองมากขึ้นครับ ผมเลยนำบทความนี้มาบทความในเรื่องของพฤติกรรมที่ดีที่คุณควรสร้าง และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณโดยที่คุณพัฒนาวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุดครับ คุณสามารถเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย นิสัยที่หนึ่งครับ make your bed เริ่มเก็บที่นอนของคุณครับ หลายคนไม่เก็บที่นอนนะครับ อันนี้ผมก็เจอกับคนใกล้ตัว แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย วันไหนที่ผมไม่เก็บที่นอน ผมกล้าบอกเลยว่าวันนั้นผมจะรู้สึกหงุดหงิดไปทั้งวันแน่ๆครับ หากคุณผู้ฟังได้ฟัง podcast ในหนังสือ Make Your Bed ของพลเรือโทวิลเลียม เอช แมคเรเวน คุณผู้ฟังเองก็น่าจะรู้เหตุผลว่าทำไมเราควรที่จะเก็บที่นอน เพราะต่อให้ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย แต่น้อยคนครับที่จะตระหนักว่าหากคุณทำนิสัยนี้ได้ทุกๆวัน คุณจะรู้สึกว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จตั้งแต่นาทีแรกที่คุณตื่นครับ สิ่งนี้อาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไร แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเอง การทำนิสัยนี้ซ้ำๆเป็นเวลานานๆเนี่ยแหละครับ จะทำให้คุณยึดติดกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ซึ่งการทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ให้สำเร็จในทุกๆวันครับ มันหมายถึงการที่คุณสามารถจัดระเบียบในชีวิตให้กับตัวคุณเองได้ และคุณจะกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตั้งแต่นาทีแรกโดยที่คุณตื่นแบบไม่รู้ตัวครับ นิสัยที่สองครับ move hydrate sunlight ขยับดื่มน้ำแล้วก็พาตัวเองออกไปเจอกับแสงแดด ผมขอนำสามนิสัยนี้มารวมกันเป็นข้อเดียวครับ เพราะว่ามันหมายถึงการเริ่มที่จะดูแลตัวเองง่ายๆครับ คุณอาจไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายจนรู้สึกเหนื่อย หรือต้องเข้าฟิตเนสจนรู้สึกว่ามันทำได้ยากเสียเหลือเกิน ลองเริ่มนิสัยตรงนี้เนี่ยแหละครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณคิดอะไรไม่ออก การเดินไปเจอกับแสงแดด และการดื่มน้ำจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นได้อย่างง่ายดาย ลองเริ่มต้นที่จะขยับตัวให้มากขึ้น ในแต่ละวันครับ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการขยับ การดื่มน้ำ ร่างกายของเราครับถูกขับเคลื่อนด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ ร่างกายของพวกเรานั้นถูกออกแบบมาให้ขยับ เราทุกคนครับรับรู้ว่าการนั่งเฉยๆโดยที่ไม่ขยับ สิบ นาทีนั้นส่งผลร้ายแรงกว่าที่เราคิด ตั้งเป้าให้ได้ครับ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สาม ลิตร และที่สำคัญคุณต้องมีขวดน้ำติดตัวที่สามารถหยิบได้ใกล้ๆ ผลลัพธ์ดีๆจากการที่คุณได้สร้างนิสัยดื่มน้ำให้พอนั้นมีค่ามากกว่าที่คุณคิดนะครับ พาร่างกายของคุณได้ออกไปเจอกับแสงแดดบ้าง เพราะนี่คือปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อพลังชีวิตของพวกเราโดยตรง เพราะถ้าคุณไม่ได้เจอแสงแดดที่เพียงพอ สัญชาตญาณของเราจะรู้สึกหดหู่โดยทันที มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในประเทศที่ไม่ค่อยเจอกับแสงแดด ถึงมีอัตราการซึมเศร้าที่สูงกว่าประเทศในโซนร้อนนะครับ นิสัยที่สามครับ ผมชอบนิสัยนี้มาก reading การอ่านครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการอ่านนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้นำทุกบทเรียนจากการอ่านมาลงมือทำ แต่เมื่อคุณเจอปัญหาครับ ความรู้ที่คุณได้เก็บเกี่ยวไว้จากการอ่านหนังสือ มันจะผุดขึ้นมาช่วยคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ เพราะเมื่อคุณได้สร้างนิสัยรักการอ่าน จิตใต้สำนึกของคุณจะกลายเป็นคลังความรู้ที่ใหญ่มหาศาลที่สุด การอ่านนั้นเป็นการพัฒนาตัวเองที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนที่สูง และที่สำคัญในช่วงสมัยที่มนุษย์เริ่มเข้าถึงการอ่านแรกๆ นั่นคือการวิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติครับ เพราะมนุษย์เรามีความสามารถหลากหลายมากๆ แต่เราไม่รู้จะถ่ายทอดออกมาอย่างไร ภาษาก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง บางคนก็พูดภาษานั้น บางคนก็พูดภาษานี้ มันเกิดการเขียนขึ้นมาครับ มันเกิดการตกผลึกความรู้ความสามารถผ่านตัวอักษร ทีนี้ใครอยากเรียนรู้ความสามารถอะไรก็สามารถไปเปิดหนังสืออ่าน ช่วงนั้นแหละครับ คือหนึ่งในช่วงของการวิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ครับ จนมีประโยชน์ของการอ่านหนังสือมาให้เราเห็นได้มากมาย The more you read, the more things you will know. The more that you know, the more places you will go. เมื่อคุณอ่านมากขึ้น คุณจะรอบรู้มากขึ้น เมื่อคุณรอบรู้มากขึ้น คุณจะมีสถานที่ให้ค้นหามากขึ้นตามมาทีหลังครับ นิสัยที่สี่ครับ prioritize your routines จัดลำดับความสำคัญให้กับสิ่งที่คุณต้องทำ สำหรับผมนะครับ นี่อาจจะเป็นหนึ่งนิสัยที่น้อยคนที่จะทำ เพราะผมเชื่อว่าการที่คุณจะจัดลำดับความสำคัญ มันจะต้องมีการวางแผน แต่ที่สำคัญก็คือครับ น้อยคนที่จะรู้ว่าในหนึ่งวัน เขาต้องการที่จะทำอะไรบ้าง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ครับ ต้องยอมรับเลยว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตครับ ใช้ชีวิตตามความเร่งด่วนที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ได้สังเกตว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะทำเท่านั้น สำหรับผมแล้วครับ ซึ่งมีงานวิจัยบอกมาเยอะมากค่ะ คุณใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอต มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นมากนัก เป็นกับดักที่อันตรายมากของคนยุคใหม่ครับ เพราะเราถูก distract จากเทคโนโลยีมากจนเกินไปแล้วในทุกวันนี้ คุณอาจจะมีชีวิตอยู่บนความเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่จัดลำดับความสำคัญ มันจะมีความรู้สึกที่ว่าทำไมคุณถึงยุ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่สามารถจัดการเวลาตัวเองได้เลย สำหรับผมแล้วการยุ่งเนี่ยไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ สำหรับผมเนี่ย หากใครก็ตามที่บอกว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลา สิ่งแรกที่มันผุดขึ้นมาก็คือ คุณยุ่งเพราะอะไร คุณยุ่งเพราะมีงานเยอะ หรือว่าคุณไม่ได้จัดลำดับความสำคัญให้กับงานของคุณ ดังนั้นครับ หากคุณรู้สึกว่าในหนึ่งวันทำไมคุณรู้สึกว่ามันยุ่งเหลือเกิน ลองดูว่า คุณยุ่งเพราะงานคุณเยอะจริงๆ หรือว่าเพราะคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหรือทีหลัง และเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณจะจัดการเวลาของตัวเองไม่ได้ กิจวัตรในวันวันนั้นของคุณจะล้มเป็นโดมิโนทันทีครับ นิสัยที่ห้าครับ schedule your day for simple ทำตารางเวลาในแต่ละวันของคุณให้เรียบง่ายเข้าไว้ ผู้เขียนครับได้บอกว่าหากคุณได้เคยจัดตารางเวลาที่อยากจะทำในแต่ละวัน หลายคนครับน่าจะมีความคิดว่าอยากให้ตารางเวลาวันนั้นมันแน่นไปหมดเพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด แต่พอเอาเข้าจริงๆครับ ในหนึ่งวันมันยากมากที่คุณจะทำทุกอย่างที่คุณได้เขียนไว้ให้สำเร็จ ดังนั้นครับใช้กฎข้อที่แล้วที่ผมได้บอกไป จัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่คุณจะทำแล้วเลือกสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ มาใส่ไว้ในตารางของคุณ หากคุณผู้ฟังได้มาดูตารางเวลาในแต่ละวันของผมเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ภารกิจเองนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยในแต่ละวัน ผมแค่เลือกสิ่งที่มันสำคัญจริงๆ แล้วมันต้องทำด้วย ผมไม่ได้ใส่ทุกอย่างลงไปในตาราง เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมใส่ทุกอย่างลงไปในตารางเนี่ย ผมทำไม่หมดหรอกครับ มันเยอะ และเมื่อคุณมีสิ่งที่สำคัญน้อย สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ การกระทำเล็กๆในข้อนี้แหละครับ จะทำให้คุณรู้สึกว่า task ไหนที่คุณอยากจะสร้างและทำให้สำเร็จจริงๆครับ นิสัยที่หกครับ Run Pomodoros พูดง่ายๆก็คือหาเวลาได้หยุดพักสั้นๆบ้าง สำหรับผมแล้วการทำงาน สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีโดยที่ไม่พักเลย มันเหนื่อยครับ หากคุณจำ podcast ในหนังสือ Niksen ได้ คุณผู้ฟังน่าจะจำเทคนิคนี้ได้ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ผมชอบ ด้วยความที่มันดูค่อนข้างเรียบง่ายครับ เป็นเทคนิค Pomodoro Technique เป็นเทคนิคการบริหารเวลาในการทำงาน เพื่อให้คุณได้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด คุณสามารถทำงานได้ดีโดยมีเวลาหยุดพักบ้าง เทคนิค Pomodoro ครับ ถูกคิดค้นขึ้นโดย Francesco Cirillo ครับ เป็นเทคนิคง่ายๆที่แบ่งเวลาทำงานเป็น ยี่สิบห้า นาที สลับกับการพัก ห้า นาที เพราะมีงานวิจัยครับที่บ่งบอกว่ามนุษย์เราไม่สามารถโฟกัสได้เกิน สี่สิบห้า นาที การที่เราจะโฟกัสอยู่กับงานงานหนึ่งเป็นเวลานานนั้น เราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย และรู้สึกว่ามันทำได้ยากมากขึ้น และที่สำคัญกว่าครับ คือในช่วงเวลาที่คุณพักนั้น ขอให้คุณได้พักจริงๆ การนำโทรศัพท์มาไถดูโซเชียลมีเดียในช่วง ห้า นาที สมองของคุณก็ยังทำงานอยู่ ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าในช่วง ห้า นาทีที่เราพักเนี่ยแหละ มันยากกว่าการทำงานซะอีก เพราะคุณจะต้องพักจริงๆครับ นิสัยที่ เจ็ด ครับ connect to the other สนทนาเล็กๆน้อยๆกับคนอื่น หากเรามองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ต้องยอมรับเลยว่าเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในโลกแห่งเทคโนโลยีและสมาร์ทโฟน ทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารของคนเราส่วนใหญ่ ย้ายไปอยู่บนหน้าจอสี่เหลี่ยมของโทรศัพท์กันจนหมดครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือบางครั้งเราพิมพ์ข้อความคุยกันจนลืมวิธีการและศิลปะในการที่จะพูดคุยกันต่อหน้าให้ดูดี ให้มีสไตล์ที่น่าสนใจและน่าดึงดูดใจ ซึ่งการสื่อสารต่อหน้าเนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญ และในทุกวันนี้เรามองเห็นศิลปะเหล่านี้กันน้อยลง ซึ่งถ้าคุณไม่ตระหนักในข้อนี้แล้วไม่พัฒนานิสัยนี้ อาจส่งผลให้การเข้าสังคมทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ หากมองไปที่คนประสบความสำเร็จคนที่เขาเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆ เขาจะต้องมี skill นี้ และทำไมคุณถึงจะไม่เรียนรู้ใช่ไหมครับ ลองหาโอกาสที่จะได้สนทนากับคนอื่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่เก่งกว่าคุณครับ สิ่งนี้จะลดทอนอีโก้ของคุณเมื่อคุณฟังใครบางคนที่เก่งกว่าคุณในด้านนั้น นิสัยที่ แปด ครับ begin to say it's alright เมื่อเจอเรื่องแย่ๆครับ เริ่มต้นพูดคำว่าไม่เป็นไรไว้ก่อน คุณผู้ฟังจำที่ผมเคยบอกได้ใช่ไหมครับว่า ทัศนคติที่ดีนั้นก็จะดึงดูดสิ่งดีๆให้คุณมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณบ่นมันก็เท่ากับว่าคุณสร้างทัศนคติในแง่ลบ แล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณบ่นนั่นแหละ ให้เกิดขึ้นตรงหน้าคุณ จริงๆแล้วคุณจะยิ่งเห็นมันชัดขึ้นไปอีกครับ ผมมีประโยคนึงครับ ผมชอบมากๆ ซึ่งสะกดความคิดผมได้ดีพอสมควร Don't complain about things you are very to change อย่ากล่าวโทษในเรื่องที่คุณเองก็ไม่คิดแม้แต่จะทำให้ดีขึ้น ประโยคนี้เป็นประโยคที่ทรงพลังมาก เพราะหลายครั้งที่เราบ่นโดยที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะทำให้มันดีขึ้น เราบ่นไปเพราะว่าเราสะใจเราอยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคิด ซึ่งเราก็รู้แหละว่ามันทำไม่ได้ ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งจากประเทศที่เจริญแล้วละกันผมขอใช้คำนี้ ผมได้ฟัง podcast ของ The Standard ครับที่เขาได้พูดถึงประเทศของเยอรมัน ผมชอบแนวคิดของคนประเทศนี้มาก สำหรับเด็กๆวัยรุ่นครับ ถ้าเขาเห็นขยะวางอยู่ตรงพื้นเนี่ย เขาจะไม่บ่นนะครับว่าทำไม กระทรวงสาธารณสุขไม่มาดูแลทำไมรัฐบาลไม่มาช่วยอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาทำครับ ผมชอบมาก หากเด็กวัยรุ่นคนนั้นเห็นขยะที่ตกอยู่ตรงพื้น เขาจะเดินไปเก็บครับ แล้วเมื่อเขาเห็นขยะมากขึ้นไปอีก สิ่งที่เขาจะคิดครับคือ เราจะทำอย่างไรดีถึงจะกำจัดขยะเหล่านี้ออกไปได้ เราจะทำอย่างไรดีให้เมืองนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น นี่คือทัศนคติของคนในประเทศเยอรมัน ซึ่งผมแบบผมชอบจริงๆครับตรงนี้ เพราะว่า mindset ที่เขาคิดเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของเขาก็คือ เขาต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นเขาจะต้องเป็นคนควบคุมมันด้วยตัวเอง เขาจะไม่บ่นด่าในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อะไรที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาจะไม่สนใจ เขาจะสนใจเพียงแค่ เราจะสร้างโอกาสอะไรให้เกิดขึ้นได้บ้าง เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้าง คุณผู้ฟังลองนำไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณคือคนเดียวที่จะรับผิดชอบทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะเติบโตมาอีกขั้นหนึ่งครับ หันมาพูดคำว่าไม่เป็นไรให้บ่อยขึ้น หากอยากเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน สิ่งหนึ่งที่คุณควรเริ่มทำก็คือ เลิกพร่ำบ่นในสิ่งที่คุณเอง ก็ไม่คิดจะแก้ไขครับ นิสัยข้อที่ เก้า ครับ dress for success ใส่ใจการแต่งตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือออกไปเจอใครสักคนครับ เริ่มต้นใส่ใจการแต่งตัวให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องใส่สูทหรือเสื้อผ้าที่มีราคาแพงเลย แต่ใส่ชุดที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและเหมาะสม เพราะมีงานวิจัยเยอะมากครับที่บอกว่าเราจะมีบุคลิกตามการแต่งตัวของเรา ซึ่งการแต่งตัวนั้นจะต้องมาจากความมั่นใจของตัวคุณเอง และเมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณมีความมั่นใจโดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก คุณจะมีความรู้สึกสำเร็จลึกๆ อยู่ข้างในครับ ผู้บริหารในองค์กรสามารถตัดสินลูกน้องได้จากการแต่งตัว โดยเฉพาะคนเอเชียครับ เราตัดสินจากการแต่งตัวกันเยอะมากๆ รองเท้าที่คุณใส่สะอาดหรือเปล่า กระเป๋าที่คุณใช้คุณได้ทำความสะอาดบ้างหรือไม่ จุดเล็กๆนี่แหละครับ ที่สำคัญจนมองข้ามไม่ได้เลย ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ดูเลยว่าราคาที่คุณสวมใส่อยู่นั้นมันแพงสักแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาสนใจครับ คือคุณดูแลใส่ใจสิ่งที่ติดตัวคุณอยู่อย่างไร แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องยอมรับครับว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ก็ตาม มนุษย์ก็จะตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเสมอ และเชื่อผมนะครับว่าการที่คุณได้เริ่มแต่งตัวให้เหมาะสม จะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัวครับ นิสัยที่ สิบ ครับ Follow some powerful groups or successful person สร้างสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณเข้าถึงคนที่ให้คุณมีแรงบันดาลใจ โซเชียลมีเดียครับ สร้างผลประโยชน์กับเราให้อย่างมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำให้แน่ใจก็คือ ในโลกโซเชียลมีเดียที่คุณใช้ในแต่ละวันนั้น ขอให้หน้า feedback ครับ มีแต่เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องราวดราม่าหรือข่าวในทางลบที่คนส่วนใหญ่ชอบเสพในแต่ละวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับ เพราะยิ่งคุณสร้างสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณนั้นมองเห็นแต่คนที่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกถูกผลักดันให้มีแรงบันดาลใจโดยไม่รู้ตัวครับ และหากคุณเลือกที่จะทำให้โซเชียลมีเดียของคุณมีแต่เรื่องราวในทางลบ และรู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันไม่ต่างจากการที่คุณเชื้อเชิญให้คนที่ toxic ที่เอาแต่ดูดพลังคนอื่นมานั่งอยู่ข้างๆคุณเลยครับ อันนี้ก็เป็นบทความที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ten extremely simple habits to get one percent better every day สิบ นิสัยเล็กๆที่เรียบง่ายและคุณต้องทำให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นนิสัยที่ทำให้เราได้กลับมามองว่า ถ้าในตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่อให้เป้าหมายเราเนี่ยเป็นจริง ลองเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆเหล่านี้นี่แหละครับ แล้วเขาจะพาคุณไปเจอความสำเร็จโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวครับ และถ้าคุณชอบ podcast ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ และถ้าหากอยากสนับสนุนผมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จากร้านหนังสือ The Library Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ และถ้าใครอยากเห็นหน้าผมนะครับ คุณสามารถไปค้นหาได้ใน TikTok นะครับ The Library และในวันนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วผม Lion The Library ขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ